ด่านนี้โหดมันหาชัดๆไป เอาตรงหน้านี่แหละตรงหน้ากูเนี่ยพุ่ง ปาสวยงามสวยงามสวยงามกูไปทางนี้กูเอานี้กูเอานี้ โอ้ หัวแตกไปดิอ่ะ เอ้ย เขาเปิดไปแล้วกูไม่เสี่ยงไม่เสี่ยงไปเปิดใหม่ไม่เสี่ยงไปเปิดใหม่ ขอเสี่ยงหน่อยเถอะ โอ้ ไม่เสี่ยงแล้วไม่เอาแล้วเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทันไม่น่าทันแล้วล่ะไม่น่าทันแล้วล่ะไม่น่าทัน เอ้ย มึงเถียงกันไปเถียงกันไปสวยสวย นั่นแหละหลุดไปแล้ว สวย พุ่งมาก่อนสวยไปก่อนแล้วกูไม่สนใจแล้วไม่สนใจแล้วไม่สนใจแล้วอะไรใครมาขวางเอ้ยไม่เอาไม่เอา นี่ ไอ้สัตว์ล้มหน้าเส้นชัย โรเอา คนละบ้านเลย อย่าชนอย่าชนอย่าชนกู เอาว่ะเอาว่ะวิ่งไปทางนี้วิ่งมาทางนี้วิ่งมาทางนี้ วิ่งกลับมาทางนี้สวย สวยงามสวยงามวิ่งกลับมานี้ก่อนมานี้ก่อนสวยงาม สวยงาม เราจะไม่ เราจะ อะไรอีกเราไปทางนี้ไอทางนี้เอ้ยไม่เอาไม่ชนไม่ชนกันดีไม่ชนกันไปทางนี้ต่อ วิ่งแค่3บล็อกพอไปได้ ไอ้เหี้ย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  ไปนี้ต่อสวยเอ้ยเดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วงไม่จับนี่ไก่ไม่กวนตีนเอ้ยไก่ยาไก่ยาไอ้ไก่ไอ้ไก่ไอ้ไก่ ไอ้ไก่มึงจะชนกูทำไมวะเนี่ย เฮ้ย อันนี้ยาวๆยาวๆสวย <laughs> สองหน่อ Perfect match เชอร์รี่แตงโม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  เชอร์รี่แตงโมเชอร์รี่แตงโม เชอร์รี่แตงโม เชอร์รี่แตงโม อย่ามึงจะดันกูทำไมหรอ มึงเอาเหรอ เชอร์รี่กล้วยแตงโมเชอร์รี่แตงโมกล้วยแอปเปิ้ล เดี๋ยวเชอร์รี่แตงโมกล้วยแอปเปิ้ล เอาแล้วส้มเอาแล้วไงเอาแล้วไงเอาแล้วไง เอาไปทางนี้ไปนี้มาดิตามมาดิตามมาดิตามมาดิไม่ตามไม่ตาม <laughs> สวย ลงไปกันหมด อีนี่เร็ว กล้วยแตงโมเชอร์รี่องุ่นส้ม กล้วยกล้วย กล้วย แอปเปิ้ล กล้วย แอปเปิ้ลแตงโมเชอร์รี่องุ่นส้มเอาแล้วไง อันนี้ อย่าดันอย่าดัน ผมเอ้ย ไม่เอา สองหน่อ500 โลอีกแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวนะมันสีแดงมันน้อยๆวะ ไอ้น้ำเงิน พอจะไปดิครับไปดิครับไปเขียนป้ายตรงๆเขียนป้ายตรงๆสวยงามนั่นแหละสวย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 เขียนไปเขียนไปเขียนไปเขียนดิวะเขียนที่วะเขียนที่วะเขียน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  มึงช่วยกันหน่อย ไป สวยเรากำลังนำเพื่อนๆลากขวาลากขวา ลากขวาเอ้ยมึงจะลากถอยหลังทำไมมึงไม่ถอยหลังไม่เอาไม่เอาไอ้เหี้ยเอ้ยมึงลากถอยหลัง เอ้ย งานเข้างานเข้าไปอย่างน้อยอย่างน้อยอย่างน้อยนำสีเหลืองอย่างน้อยนำสีเหลืองก็ยังดีอย่างน้อยมึงจะดันกูทำไมเนี่ยมึงจะดันกูสวยไปไปเอ้ยดันไปดันไป สวย สวยงาม อย่าจับไม่ต้องจับสวยสวยไปกับสีแดงนี่แหละไปกับสีแดงไอ้สีแดงมึงจะเร็วไปไหนไอ้เดี๋ยวเดี๋ยว โคตรเร็วสีแดง ไอ้สีไอ้ เอาใช่ไหมเอาใช่ไหมมึงจะเอาใช่ไหม เออลากมาเพื่อน มึงจะเอาใช่ไหมมึงจะเอาใช่ไหม มึงจะเอาใช่ไหม มากูพาเข้าเส้นชัยก็ได้ไอ้สัตว์ กูพาเข้าเส้นชัยสวยพุ่งไปเลยลูกพ่อ นี่ล่ะ เวรกรรมของสีเหลืองสมหน้า สีน้ำเงินมากใครเพื่อนตัวหนึ่ง เชี่ยเฮกซากอนอีกแล้ว ไม่นะ ห้ามพุ่งห้ามพุ่งเด็ดขาด ไอ้ไม่นะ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 อย่าอย่าอย่า เดี๋ยวกูตกเดี๋ยวกูตกไม่นะเอ้ยอย่า เดินไปเดินไปสวยอย่างนั้นละเพื่อนสวย อย่าอย่ามึงต้องมงลงครั้งแรกมึงต้องมงลงบ้างสิมึงต้องมงลงบ้างสิ เดี๋ยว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 ไม่เอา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  อะไรตัดหน้าดิตัดหน้าตัดหน้าตัดหน้าสวยลงไปเลยลงไปเลย มีวิธีเดินเยอะแยะเลยวิธีเดินเยอะแยะเลย นี่ตัดหน้าไปดิล่วงไป ข้ายังอยู่เอ้ยไม่เอา เฮ้ยเฮ้ย โหยอีกนิดเดียวอะ นี่ พลาดเลี้ยวพลาด